ลุ้นฝนตกยาวๆอีสานจะเริ่มได้ฝนรอบนี้มาแน่ๆ สี่สิบสอง จังหวัดแนวร่องมรสุมขยับลงฝนเริ่มมาพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตะภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพยาชัยทาง Facebook วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนฝนตกหนักถึงหนักมากและแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนก็เป็นวันที่นับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับสำหรับใครที่ซื้อหวยใครถูกหวยรวยเบอร์ก็อย่าลืมแบ่งปันกันกินกันใช้นะครับแบ่งปันแอดมินด้วย ฝนจะตกยาวๆตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพายุเริ่มเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมาที่บริเวณพื้นที่เมียนมาแล้วนะครับ จะว่าเป็นพายุก็อ่อนกำลังลงจากพายุเป็นหย่อมความอากาศต่ำแล้วและพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็เป็นบริเวณพื้นที่ย่อมๆนะครับตามแนวที่ในด้านของแนวร่องมรสุมพาดผ่านหย่อมความอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุได้เคลื่อนผ่านก็มีผลกระทบแค่บางจุดบางพื้นที่บริเวณพื้นที่อีสาน ภาคกลางทางตอนบนภาคเหนือทางตอนล่างในบางจุดบางพื้นที่ก็เริ่มได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับ แต่ในหลายพื้นที่ของอีสานทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ยังรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม คาดการณ์จะมีฝนตกยาวๆตั้งแต่ในวันนี้หนึ่งกันยายนถึงสิบสี่กันยายนเพราะในเดือนนี้ก็เป็นเดือนเข้าสู่ในด้านของเดือนฝนชุกที่สุดของปีแล้วนะครับในเดือนกันยายน ออกจากเดือนกันยายนแล้วตุลาคมก็เริ่มถอยห่างแล้วนะครับในด้านของฝนเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับส่วนจะเป็นช่วงไหนเดี๋ยวแอดมินแจ้งเตือนกันอีกทีแต่ในช่วงนี้รุ้นฝนกันยาวๆพายุเคลื่อนตัวออกไป ในด้านของพายุอ่อนกำลังลงเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยและได้เคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเข้าสู่เมียนมาการที่พายุหรือหย่อมความอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาก็นำความชื้นเข้ามาปกคลุมดังนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเริ่มทำงานหลังจากพายุเคลื่อนตัวออกไปแสงแดดก็จะเริ่มทำงานหลังจากแดดปัจจัยฝนก็จะเริ่มมีเข้ามามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดเข้ามาก่อสร้างฝนความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจากพายุกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทย แสงแดดเข้ามาแผดเผาก่อตัวกันตัวเป็นเมฆและก่อให้เกิดฝนเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำฝนจะตกยาวๆจากนี้เป็นต้นไปอีสานจะเริ่มได้รับฝนแล้วนะครับจากที่มีฝนแล้งฝนไม่ค่อยตกตกดีแต่ปริมาณฝนไม่ได้เพราะแนวร่องมรสุมจะค่อยๆเลื่อนขยับลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางจากที่ไม่ได้รับฝนก็จะเริ่มได้รับฝนฟ้าคะนองกันแล้วแนวโน้มฝนก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางจุดบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่จังหวัดลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรลำพูนเชียงใหม่ตากแม่ฮ่องสอนอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยนครสวรรค์ตราดระนองและพังงาเฝ้าระวังฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลาดลุ่มนะครับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทั้งทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยหย่อมความอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือทางตอนล่าง ทำให้คลื่นลมทะเลมีกำลังแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตรอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตรชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน และระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งตั้งแต่ในวันนี้ หนึ่งถึงสอง กันยายน ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อน สิบแปดนาฬิกาหนึ่งกันยายน ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะภาคกลางฝั่งตะวันตก แม่สอด หกมิลลิเมตรท่าสองยาง สามจุดสาม พบพระ แปดจุดหก กำแพงเพชร สิบสามจุดสี่ บ้านคงวิไล สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พิจิตร เก้าจุดสาม หนองบัว สิบสองจุดห้า นครสวรรค์ สิบจุดสาม อุทัยธานี สิบจุดหนึ่ง ซาโบ สิบเอ็ดจุดแปด วงเวียนสาแก้ว สิบจุดสี่ พระนครศรีอยุธยา สิบจุดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร สี่จุดสาม นครราชสีมา สามจุดห้า บัวใหญ่ หกจุดสาม พยัคฆภูมิพิสัย สี่จุดสี่ ยโสธร แปดจุดห้า อำนาจเจริญ หกจุดสอง ศิลาลาด หกจุดห้า ศรีสะเกษ สี่จุดหนึ่ง อุบลราชธานี แปด เดชอุดม แปดจุดหนึ่ง กันทะลัก หกจุดแปด ปากเซ ห้าจุดสี่ อัตตปือ เก้าจุดสาม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งกันยายน เชียงใหม่ เจ็ดจุดสี่ ขุนยวม หนึ่งจุดแปด งาว สามจุดหก ปัว แปดจุดสาม อุตรดิตถ์ สิบจุดแปด พิษณุโลก สามจุดเจ็ด นครสวรรค์ สี่จุดแปด หล่มสัก ห้า วิเชียรบุรี เจ็ดจุดหก เลย สอง เวียงจันทน์ ห้าจุดแปด อุดรธานี เก้าจุดหนึ่ง บ้านธาตุ เจ็ดจุดสาม ขอนแก่น ห้าจุดสอง โพชัย หก มุกดาหาร สิบ และปากเซ สี่จุดหก เที่ยงคืนสองกันยายน เงี้ยว สามจุดสี่ อุตรดิตถ์ สี่จุดสอง เลย หกจุดสอง เวียงจันทน์ สามจุดแปด อุดรธานี สาม บ้านธาตุ หกจุดแปด หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ ปริมาณการกระจายตัวของฝนลดลงบ้าง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ หนึ่งถึงสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่จังหวัดหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู เลย ชัยภูมิ และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี นครปฐม และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่งฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ